กลับมาอยู่กับน้ำนะคะใน Room Service News ค่ะ ช่วงนี้บันเทิงต่างประเทศนะคะ ไปกันที่เกาหลีใต้นะคะ ประเทศแดนกิมจิของเรา ใครที่เป็นแฟนคลับหนุ่ม Onew จาก SHINee นะคะ รอคอยกันมานานกับอัลบั้มเดี่ยวที่เขาจะ comeback มา สาม ปีกันเลย รอบนี้มาแล้วแน่นอนค่ะ แสดงความยินดีกับหนุ่ม Onew หรือว่าอินจิกิค่ะ leader ของบอยแบนด์วง SHINee จากเกาหลีใต้ ที่ล่าสุดนะคะ comeback กับผลงานเดี่ยวในมินิอัลบั้มชุดใหม่ และก็สามารถครองอันดับหนึ่งบนชาร์ต Top Album ของ iTunes กันได้ใน สี่สิบ ประเทศทั่วโลกทันทีค่ะ ผลงานเพลงชุดใหม่ชุดนี้นะคะ ถือเป็นการ comeback กับผลงานเดี่ยวในรอบ สาม ปี สี่ เดือน ถัดจาก Voice มินิอัลบั้มแรกของ Onew เมื่อปลายปี สองพันสิบแปดโดยผลงานเพลงชุดใหม่นี้นะคะ ใช้ชื่อว่า Dice ประกอบไปด้วย หก เพลงใหม่ที่แฟนๆเนี่ยจะได้สัมผัสกับน้ำเสียงอันไพเราะ และสีสันทางดนตรีที่หลากหลายจาก Onew ในส่วนของเพลงเอกในมินิอัลบั้มนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง Dice ชื่อเดียวกับมินิอัลบั้มนั่นเองค่ะ แทร็กนี้นะคะเป็นเพลงรักแสนสดใส เนื้อหาพูดถึงการตกหลุมรัก ที่แม้ว่าจะเสี่ยงพ่ายแพ้ แต่หลายคนก็ยอมเสี่ยงเพื่อที่จะหวังได้สมหวังกับคนรักของเราตัวมิวสิกวิดีโอนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำออกมาสีสันสดใสสะดุดตามากเลย ก็เลยทำให้ยอดวิวนั้นทะลุล้านได้อย่างรวดเร็วตามคาดเลยทีเดียวค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับหนุ่ม Onew แหมแอบดูแอบเห็นกันมาตั้งแต่เดบิวต์เลยนะคะ รอติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆ